Morning ค่ะทุกๆคนตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มต้นค่ะเตรียมตัวที่จะไปทำกิจกรรมกันที่ใหม่อีกทีหนึ่ง bye bye โรงแรมแห่งนี้ค่ะ กิจกรรมบนรถก็สนุกสนานเฮฮากันมากนะคะไปดูกันว่าเด็กๆเขาทำอะไร
เออขอซิกมาหน่อยเร็ว
ความสนุกสนานของเด็กๆนะคะก็เต็มไปด้วยอุ่นไอของความสุขและก็ความรักที่มอบให้กันนะคะวันนี้เราเดินทางกันไปที่ Rooster นะคะเป็นคาเฟ่ลับที่เขาใหญ่นะคะที่ มีกิจกรรมให้เด็กๆมากมายเลยสถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ปล่อยพลังของเด็กๆจริงๆเริ่มแรกเลยเราก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อนนะคะเด็กคนละ250บาทค่ะผู้ใหญ่150บาทนะคะและผู้สูงอายุไม่เสียตังค์จ้า เอาละค่ะตอนนี้เราก็ฟังข้อตกลงกันเรียบร้อยนะคะแล้วก็เดินทางกันเข้าไปข้างในกันเลย พี่ๆนะคะก็เรียกน้องๆเข้ามาพูดคุยทำข้อตกลงและกติกากันต่างๆด่านแรกของเรานะคะก็คือไปหา สมบัตินะคะจากดราก้อน สมบัติมังกรที่ขุมทรัพย์นั้นจะต้องผ่านด่านมากมายเอาล่ะค่ะพร้อมแล้วลุยกันเลย เด็กๆก็จะไต่ไต่ไต่ไปนะคะโอ้โฮผ่านไปทีละฐานนะคะสนุกสนานกันมากนะคะถ้าเรามากันเป็นกลุ่มเยอะๆก็อย่างเงี้ยแหละค่ะสนุกกันเลยทีเดียวนะคะถ้ามาคนเดียวก็จะดูเหงาๆหน่อยนะ มาจอยกันได้นะคะไปหลายๆคนสนุกดีค่ะตรงจุดนี้นะคะพี่ๆเขากำลังต่อเติมซ่อมแซมเพิ่มเติมนะคะแต่ก็มีการกั้นเขตลายที่ค่อนข้างชัดเจน พี่สตาฟเยอะแยะค่ะที่คอยช่วยดูแลน้องๆเด็กเล็กแล้วก็มีบ่อทรายให้เล่นด้วยนะคะเอาละค่ะหีบสมบัติแรกเจอแล้วเจอแล้วสแตมป์กันเลยไปกันต่ออู้ หีบต่อไปเป็นทองคำใช่ไม่ใช่ อ่ะค่ะ ไปกันค่ะไปกันค่ะ แต่ละคนก็จะไปกันคนละเส้นคนละทิศคนละทางนะคะเพื่อหาขุมสมบัติของพี่ๆสตาฟที่ซ่อนไว้นะคะเพื่อจะไปพิชิตแดนมังกรค่ะโอ้โฮเด็กแต่ละคนนะคะสไลเดอร์เอาปิวๆๆโอ้โฮฉลาดมากนะคะมีการคาบกระดาษไว้ด้วยนะคะ อะไต่รอดไม่รอดเอารอดไม่รอดรอดไม่รอดเอารอดไม่รอดโอ้โฮอ้าวปล่อยพลังกันหน่อยแวะปล่อยพลังอืออะโชอะโชอะโชเออนะคะอื้อฮือเขาไปตรงไหนไม่รู้แต่ฉันขอแวะเตะต่อยกระสอบทรายก่อน ตืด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 ไหลไม่ไหล พี่เชอเจ็บก้นค่ะแม่ ไปค่ะน้องมาลีน พี่นาอิมก็ไหลนะคะไหลได้ไหลได้อุ้ยมีสไลเดอร์นะคะ ออกจากปากมังกรค่ะ เด็กๆก็ตามหาขุมทรัพย์กันครบแล้วนะคะ ก็ไปรับรางวัลกันเลย รางวัลน้องๆนะคะ ก็จะอยู่ที่พี่ๆเขาจับแจกให้นะคะ ในการเข้า1ครั้งนะคะ น้องๆจะสามารถได้รับน้ำฟรี1แก้วนะคะ เวลาจังหวะที่เบรกน้องๆก็ไปรับเครื่องดื่มกันได้ค่ะ มาดูฐานต่อไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ฐานนี้ทำอะไรกันเนาะ โอ้ ไปต่อคิวเล่น zipline ค่ะ zipline นี้นะคะ จะให้เล่นวันละ2รอบนะคะ ต่อ1คน น้องๆก็จะได้เล่น อันนี้รอบแรกนะคะ มาลีนพร้อมไหมจ๊ะ ไปกันเลย คนแรกของเราออกตัวไปแล้วค่ะ เอาละค่ะ พี่ระดา ฮึบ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 ว้าย ถึงแล้ว ไวจัง พี่เชอ 1 2 3 ฮึด ไหวไม่ไหว เอิดเอิด ไปกันได้นะคะ โอ้โห น้องโลมา โลมาก็ถึงแล้ว น้องชอนบ้าง ฮึบ ไปจ้า ถึงไหม โอ้ ถึงนะคะ นาอีบ้าง กลัวไม่กลัว เพื่อนบอกว่าชิวๆอาจารย์ ขึ้นไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> ต้องช่วยกันดึง จากนั้นนะคะ ก็มานั่งพักกันหน่อยนะคะ พักเบรกนิดนึงให้พี่สตาฟเขาพักนะคะ แต่ลูกเราบ้านเราก็ไม่เคยได้พักนะคะ ต่อสู้กันใหญ่เลยค่ะ ยกดาบไหวไหมก่อน เมื่อพร้อมแล้วไปด่านต่อไปกันเลยค่ะ พี่ๆก็จะมีการนำกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เรามีฐานผจญภัยมากกว่า 20 ด่าน ให้น้องๆได้พิชิตนะคะ ปราสาทมังกรของเรานะคะ ผู้ปกครองก็นั่งลุ้นนะคะ ว่าลูกฉันจะรอดไม่รอดนะคะ สำหรับเกมนี้ต้องบอกว่ามีพี่สตาฟนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ที่คอยดูแลน้องๆนะคะ อันนี้เกมเป่ายิงฉุบค่ะ โอ้ชนะหรือแพ้นะคะ ฮึบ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  มาดูกันว่าฝั่งไหนจะชนะฝั่งไหนจะแพ้ อ้าว ออกอะไรกันเนี่ย อึ๊บอึ๊บ เอาละ ใคร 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 อุ๊ย โตเกียว อุ๊ย โตเกียวชนะอีกแล้ว ไปกันต่อ ฮึบฮึบฮึบ เอ้า อย่าบอกว่าโตเกียวชนะอีก อ้าว ไปค่ะ คนสุดท้าย พี่เขาบอก โตเกียวชนะหรือไม่ โตเกียวชนะนะคะ โอ้โห พี่ๆเขามาเชียร์กันใหญ่นะคะ อุ้มไปน้องจะตกหรือเปล่า เอาละค่ะ เกมต่อไป ไปชักเย่อกันระหว่างทีมฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย งานนี้ก็มีมือแตกกันไปบ้างนะคะ เพราะเนื่องจากเชือกก็แข็งแรงนะคะ น้องๆก็ใส่กันสุดใส่กันเต็มที่นะคะ เอาละค่ะพร้อม1 2 3ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฝ่ายไหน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 โอ้โอ้โอ้ดูฝ่ายหญิง จะน้อยกว่านะคะ เอาละค่ะรอบนี้ผู้ปกครองเข้าจอยด้วยบอกว่าฉันจะช่วยฉันจะช่วยฉันจะช่วยทีมฉันจะช่วยฉันจะช่วยทีมคนก็เยอะนะคะชนะหรือเปล่าอ้าวเหมือนจะสู้ไม่ไหวนะคะ จากการเล่นชักเกยอร์แล้วนะคะก็ไม่ได้หยุดหย่อนกันเลยไปที่ Skibidi Game เตรียมพร้อมฮึบ A E I O U ปิ้งนะคะใครขยับโดน A E I O U อ้าวโหบานแล้วรอดจ้า เอาละเอาละเอาละใครรอดใครรอดใครรอด เกมถัดไปต่อกันเลยที่ มังกรมาแล้วนะ เอาละเราต้องพิชิตมังกรกันแต่จะพิชิตยังไงนั้น ไปลุ้นกันเลยมังกรนะคะก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะน้องๆก็วิ่งหนีมังกรใครโดนตีคนนั้นต้องออกไปเอามีมังกร2ตัว3ตัวแล้วจ้าเอาละจุ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้ยเอ็นดูพี่มังกรนะคะน้องก็ไปแอบอยู่ขอบกันหมดเลย พลังงานหมดกันหรือไม่ ก็ยังไม่หมดนะคะถ้าเล่นกันต่ออุด่านมังกรก็มีด่านผ่านเชือกนะคะ โนฝึก skill เชือกกันเอาใครไม่ผ่านใครผ่านใครไม่ผ่านใครผ่านโอ้โห โดนฟาดก้นไปแล้วอะครับคุณแม่เจ็บจังเลยโอ้โอ้โอ้รอดไม่รอด1 2 3 ล้มไปแล้วหนึ่งนะคะโอ้พี่เขาบอกว่าชิวๆฉันผ่านได้แตะมือกับนาอีมเลยจ้า พี่เขาเลยบอกว่าช่วงนี้นะคะพักการปลดปล่อยพลังงานหน่อยนะคะมาลองใช้สมองกันบ้างนะคะไปกับเกมบิงโก แจกกระดาษแจกกระดาษแจกกระดาษ กิจกรรมเขาก็คืออะไรยังไงบ้างโต๊ะไม่มีก็อาศัยหลังเพื่อนข้างๆนะคะไปก่อน แม่ๆก็ลุ้นนะคะอยากให้ลูกได้รางวัลด้วยนะคะอยากให้ชนะนะคะ ลุ้นกันหน่อยเอากากากาโอ้ใครถูกโอ้ชนะแล้วเหรอ น้องมินตาของเรา พี่เชอของเราบอกว่าโหยเมื่อไหร่หนูจะบิงนะเนี่ยอ้าวยกมือแล้วยกมือแล้วใช่ไม่ใช่ โอ้ยเหลือไม่กี่คนแล้วค่ะที่เข้ารอบมา ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการพักผ่อนนะคะของทั้งพี่สตาฟแล้วก็น้องๆแต่ดูทรงแล้วน้องๆเนี่ยไม่น่าจะหมดพลังงานนะคะโอ้โห energy เยอะกันเหลือเกินแต่ต้องยอมรับนะคะว่าพี่ๆสตาฟก็ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะใส่ให้น้องสุดจริงๆโอ้เกมถัดไปมาแล้วค่ะ ผ่านด่านอุปสรรคต่างๆนะคะเราก็มีกลวยมาวางไว้นะคะให้น้องๆไปหยิบนะคะอุปกรณ์แล้วเอากลับมาใส่ ในวงกลมที่เราวางไว้นะคะใครใส่ได้ก่อนก็ชนะไป เก็บครบไม่ครบจริงๆแล้วนะคะก็ไม่ใช่มีแค่ครอบครัวเรานะคะที่ไปกันก็ยังมีครอบครัวอื่นๆนะคะที่มาร่วมสนุกแล้วก็มาจอยกัน ก็ได้มิตรภาพใหม่ๆนะคะได้รู้จักมากเพิ่มขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ มันก็จะบ่าย 2แล้วนะคะ ลูกหิวแล้วนะคะ เราก็ไปขอพักผ่อนกันก่อนนะคะ ไปต่อกันที่ร้านอาหารเป็นลาวค่ะ แบ่งปันความสนุกสนานกันนะคะ วันนี้เหนื่อยกันแล้วอะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
Sher Shawn Channel.